อุ้งอุย ว่าไงพี่ขามชุดหล่อ เฮ้ย แม่ นั่งหล่อๆหน่อย นั่งหล่อๆรอ ดัก น้าอ้วน วันนี้ทำไมน้าอ้วนกลับบ้านช้านะ พี่รอตั้งนานแล้วไม่มาสักที โอ้ยทำไมเสียงมอเตอร์ไซค์ต้องดังขนาดนี้ด้วย พี่จะรีบไปไหนกันเหรอ เล่นเหนื่อยเหรอวันเนี้ยเล่นเหนื่อยเหรอ ไหนดูดิเอ้ยเพื่อนอะไรเพื่อนอะไร น้องจุมไปไหนอะจุมไปไหน มาจุม จุมไปลงโอ่งอยู่ ไม่อยากตัดภาพไปให้เจอเลย จุ่มโอ่งอยู่ มาจุมมานี่เร็ว จุมไม่แม่จุ่มเข้าบ้านดีกว่า ไม่สนใจแล้ว ปล่อยพี่ขามหล่อๆไปเถอะ มาเมื่อไหร่นะจะมา เมื่อไหร่นะจะมา พี่หิวแล้ว พี่หิวอะไร ตอนเย็นสัญญากันว่ายังไง พี่จะเป็นเด็กดี พี่จะกินเม็ดอร่อยอร่อย โอ้อันนี้นกบินผ่านหน้าบ้านเราปุ๊บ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 อย่าได้โฉบลงมานะนี่พี่ขามเขาดูอยู่ อย่าได้โฉบมานะ เสร็จแน่ พี่จะชวนเที่ยวในบ้านพี่ พ่อสิงโตผู้ยิ่งใหญ่ อะไร บรรยากาศดีใช่ไหมลูก บรรยากาศมันดีมากเลยช่วงนี้ <laughs> อะไร พี่รู้ว่าพี่หล่อ น้องจุมไปไหน ไปถ่ายน้องจุมนู่น ถ่ายอะไรพี่นักหนา พี่ขาม พี่ขาม ว้ายว่าง หล่อไหม <laughs> หล่อไหมครับ ทำไมไม่อยากให้ถ่ายอย่างนี้แหละ โอ้ตลอดเลย หาน้องจูมก็ได้นี่อยู่กับแม่นะคะ
จ๊ะเอ๋
เอ้ยตาเอ็ดโดนลุมโดนลุม
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยโดนลุมโดนลุม
โอ้ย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 อะไร
เอ๊ะ
คิดถึงกอดกันก่อนกอดกันก่อนกอดกันก่อน
น้าอ้วนวันนี้ทำไมกลับค่ำ โอ้ น้าอ้วน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีหนมมาแบบ แรงจ้ะเอามากอดกันก่อนกอดกันก่อนมาถามก่อนนะ
อ่ะกอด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 
แม่
เดี๋ยวแม่เปิดไฟก่อนแป๊บนึงนะ เอ้ย
มีของฝาก
นี่นะ <laughs> ทำไมทิ้งพี่ไว้อย่างนี้
โอ้ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
ดีใส่ตูม
ดีใจเพราะเห็นนะหรือดีใจเพราะเห็นขนม
<laughs>
โจ ใจเย็น โอ้ ไม่ได้ไม่ให้แย่งมะขามห้ามแย่งนะค่อยๆโอเค
เออ
โอเคค่อยๆกิน วันๆเรานี่ก็จะต้องเจอแต่กับอะไรอย่างเงี้ย
รักนะรักนะรักนะ
สนใจแต่ขนมต้องมีขนมล่อใช่ไหม
โอเคนั่งเป็นระเบียบ
ขอมือก่อน
เออขอมือ
โอเคโอเคโอเค ให้พี่ถามโอเคน้องจุ๊มน้องจุ๊มน้องจุ๊มให้มือ จุ๊มจุ๊ม
<laughs> ขามให้แทนแล้วนะขามให้แทนแล้ว
อ่ะจุ๊มให้มือไม่ให้ก็ได้ สงสารอ่ะกินไป ความเลอะเทอะ
<laughs>
อ่ะให้มือนะจ๊ะให้มือให้เก็บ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 วางลงลงลงกินแล้วกินแล้ว
ไอ้ จุ่มอยู่ข้างล่างจุ่มอยู่ข้างล่าง
ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น อ่ะน้องจุ๊มน้องจุ๊มน้องจุ๊ม โอ้ยทีละคน ทีละคนรักทุกคนแหละโอเคโอเค
เอ้ยทำนะเอาขำหน่อย
มีอันเดียวอ่ะสงสารจังเลย
เอ้ย
สงสารจังเลยโอ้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 
ขอกุ้มกิ้มกรุบกริบแล้วกันนะ
เดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นนะลูกนะลูกนะ
ขอเร็วขอ
พี่จุงพี่จุงคำใหญ่ๆหน่อยโอ้
หมดยังนะหมดยัง
กินทั้งมือเลยเมื่อกี้เนี่ย
น้ำหมดยังคำ
ไอ้คนละคำนะ หมดแล้วนะหมดแล้วนะโอเค
โอเคนะรักนะนะ รักนะอ้วนนะ
โอเค หมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อมาฝากใหม่โอเคถึงให้มือกับสัญญา
นะอ้วน โอเค รักนะ
สัญญา สัญญา
<laughs>
สัญญา
จุ๊บก่อนนะอ้วนจุ๊บแล้วจุ๊บ
เกี่ยวอ่ะ
เกี้ยวกาดอีกแล้ว
เกี่ยวกาดใส่ขนมหมดก่อนอ่ะ
หมดแล้ว
โอเคนะโอเคนะโอเคนะ
โอเค
อย่าเห่าเสียงดังนะตกใจ
โทษฐานที่ <laughs> ไอ้จึง
อ่ะแม่ต่อแม่มีอะไรไหมแม่มีอะไรมาฝาก
ไม่มีอะไร
แม่มีอะไรให้จุงกินไหมจุงเหมือนกินไม่อิ่มเลยอ่ะจุงเหมือนไม่จุงไม่อิ่มยังไงไม่รู้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
จุงเหมือนจุงยังต้องการอะไรสักอย่าง
โอเค
เจอกันแป๊บเดียวดูสิ
โนได้เลยเห็นไหม
ได้เลยได้แผลเลยตลอดเลย
บ้านเรา เอาเข้าไปดูหน้ามาหน้ามัน
รอเลย
<laughs>